I love you.
สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ ตอนนี้พี่กำลังจะไปลงดันเว้ย คือจะบอกว่าเห็นน้องๆบ่นนะครับว่าม้าไฟอ่ะรอบนี้มันมายากมากนะครับ เห็นน้องบางคนรีหนึ่งร้อยยี่สิบรอบ <laughs> ถึงจะได้มานะครับ แล้วพอรอบสองเขาอยากได้อีกตัวหนึ่งเขาไปรีสี่ชั่วโมงมันไม่ออกเว้ย พี่ก็เลยจะลองลงไปรีดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหม แต่ว่าพี่สำหรับพี่เองนะ พี่แนะนำเลยว่าให้ตั้งเป้ารีนะครับ อย่างพี่จะลงไปรีแค่ห้าสิบรอบ ถ้าห้าสิบรอบไม่มาปุ๊บเราไม่ต้องไม่สนใจครับผม ไม่ได้ก็คือไม่เอา เดี๋ยวมันจะหมดสนุกเอานะครับเนาะ
Okay.
เออไอผู้พัฒนาครับผม ถ้าท่านมาดูคลิปนี้นะฮะ ออกให้มันง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมอ่ะปกติมันก็ไม่มีอะไรจะอัปเดตอยู่แล้วนะ ในเมื่อคุณให้มาแบบนี้คุณก็ควรจะให้ให้มันจริงจังกว่านี้นะครับผม เออ มันยากแบบนี้คนเขาจะหนีหมดนะ พี่ไม่ได้เป็นอะไรกับผู้พัฒนานะครับ พี่เป็นเพียงคนธรรมดาที่หน้าตาดีเท่านั้นเอง อ่า โอเค เดี๋ยวเราลงไปเลย เป้าหมายของพี่นะครับ พี่จะลงไปในดันของคุณ คุณหมาน่ะ อ่า ดันหมาหมานะ ดันหมาหมานี่จะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ วันพรุ่งนี้งั้นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนที่ก่อน จะได้ไม่เสีย ember ปิดหน้าจอไปหนึ่งทีแล้วก็เปิดดันขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ ตอนนี้เราก็ไม่เสีย ember แล้วนะครับ ดันหมาหมานะครับไปใน dungeon ดีกว่า เข้ามาปุ๊บเจอโฆษณาเลย <laughs> ชะงักเลยพี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะลงดันนี้นะครับผมด้วยความเร็วสูงสุดเลยละกัน เดี๋ยวมาเจอกันหน้าห้องบอสเลยทีเดียว โอเคครับน้อง ตอนนี้นะครับพี่มาถึงห้องบอสแล้ว พี่ยังมีเวลาเหลืออยู่ใน dungeon นะครับประมาณสามนาทีนะ ที่มันเหลือน้อยนี่ไม่ใช่อะไรหรอกน้อง คือม้าน่ะมันร้องฮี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 ทั้งทั้งดันเลยอ่ะ เออแล้วพี่ก็ไม่เจอนะครับ พี่แน่ใจว่าพี่ไปทุกตอกทุกซอกทุกมุมเลยนะ คือกะว่านะครับ ถ้ารีแล้วไม่เจอม้าไฟอ่ะ พี่ก็จะไปจับม้าลายแทนไงคลิปเนี้ย แต่วิ่งมาแล้วก็ไม่เจอนะครับ จนพี่ต้องย้อนกลับไปนะครับ อีกรอบหนึ่งอ่ะถึงจะไปเจอมันอ่ะ เอองงเลยว่ามีเสียงร้องแต่ไม่เจอตัวนะ แล้วก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะโอเคจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองรีดูนะครับห้าสิบครั้งนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ ม้าไฟเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่พีจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะเริ่ม วืบ เอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> มันกดเข้าเลยนี่หว่ามันต้องเปิดกระเป๋า ไปครั้งแรก โอเคไม่ใช่ครับผม เดี๋ยวรีไปเรื่อยนะ โอเคครับน้อง สรุปว่าไม่เจอนะครับผมเออโอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปตบบอสชาดิเทเรียมแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่บ้าน เราไปจับไอ้นั่นกันดีกว่า ม้าลายดีกว่าเนาะ เออ แล้วจะบอกก่อนนะครับว่าน้องคนไหนที่หาไข่มุกดำอยู่นะครับ นี่เห็นปะเขาจะ drop นะครับ สุ่ม drop จากกล่องยานะครับ สามารถรีเอาได้เลยนะ จำนวนที่ได้นะครับมีตั้งแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเลยนะ พี่เคยได้สูงสุดหนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นอะคือมันได้ก็ได้มาไง ไม่ได้คิดว่ามันได้จากกล่องไหนนะ คิดว่ามันเป็นกล่องของมันอยู่แล้วไง แต่ทีนี้นะครับมีน้องมาบอกว่าพี่มัน drop จากกล่องยานะครับ พี่ก็เลยลองมารีดู เอ้ยตกลงมันได้นะครับ มันได้จากกล่องยาจริงๆนะ นี่นะครับผมได้เยอะด้วยนะ เพราะว่ากล่องยานะครับใน dungeon ดันหนึ่งเนี่ยมันมีหลายกล่องมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารีได้ทุกกล่องอ่ะพี่ว่าได้เกินร้อยแน่นอนนะ เออโอเคนะ เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านเลย ขอตบชาลีเทเรียมแป๊บนึงนะครับ ไป นี่น้องเป็นไง ได้มาแล้วนะครับ ผมหมาป่านะครับ พี่ก็เอามาไว้บนกำแพงแบบนี้นะ บนผนังแบบนี้อ่าแล้วก็ใส่เป็นชิปเรืองแสงของสัตว์ตัวนั้นๆไปนะครับ เห็นปะมันก็จะเรืองแสงแบบนี้นะครับ ดูสวยงามไปอีกแบบเนาะ เป็นไอเดียแต่งบ้านนะครับ น้องคนไหนที่มีไอเดียดีๆก็เอามาแชร์กันได้นะครับ อ่าโอเค ไปไปจับม้าลายกันครับผมอารัมพบทมาเยอะแล้วต้นคลิป ปื๊ดนี่นี่นะครับผมสองตัวที่มีนะ อันนี้เป็นม้าไฟนี่แหละที่เราตามหากันแล้วไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับผมม้ายูนิคอร์นอ่ะ ผมพูดถึงม้าลายดีกว่าม้าลายนะครับม้าลายตัวนี้ ชื่อเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ อีควิดอีควิดแอดอะไรสักอย่างอ่ะเนาะ <laughs> ใครรู้นะครับช่วยพิมพ์คำอ่านบอกพี่หน่อยว่าออกเสียงยังไงนะฮะพี่ออกเสียงไม่ถูกเลยอ่ะ อ่านยากมากนะครับ ชื่อเขา สิ่งที่เขาชอบนะครับ ก็จะเป็น kibble ของดีโลโปซัวนะครับทำไม่ง่ายเลยนะครับ kibble อันนี้นะฮะ อ่ะพี่ได้มาครับที่เลเวลสองร้อยแปดสิบห้านะฮะใส่เข้าไป ราคาค่าชุบชีวิตจะอยู่ที่ยี่สิบสาม amber นะครับ วิธีการจับก็จับแบบ passive นะครับผมต้องใช้แมงมุมเหมือนเดิมนะ มาลูกมาปึ๊บเฮ้ยลืมเซ็ตของนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอายาคูณสิบไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็เป็น kibble อ่ะไป เขาจะชอบตกใจนะน้องนะ ต้องให้ขึ้นชื่อก่อน เดี๋ยวมันจะตกใจแล้ววิ่งลงแม่น้ำอีกแล้วเนี่ย เป็นม้าที่ตกใจง่ายมากครับผม ยาคูณสิบแล้วก็ kibble อุ้ยไม่ไม่ได้ว่ะน้องไม่เดียวไม่ได้ว่ะ ถ้ามันตกใจแล้วมันจะไม่ยอมกินอาหารนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันไปเห็นสัตว์อื่นแล้วมันจะตกใจไหมเนี่ยว่าตกใจแน่นอน จะตกใจแล้วลูกนะ หิวยังหิวยังหิวแล้วหิวแล้วน้องหิวแล้วปึ๊บโอเค เรียบร้อยแล้ว ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะโหคึกคึกคึกไปไหนของมันวะน่ะ อุ้ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อมี raptor ตรงนี้พอดีจัดการมันลูกจัดการมัน ไหวไหมไหวไหม raptor อยู่นี้ได้ไงวะฟันฟัน raptor ฟัน raptor ไปก่อนครับผมยังไม่รู้ไหวไหม โอ้ยทีเล็กไข่สองใบน้องเก็บไข่ก่อน นี่ได้มาแล้วครับผม เราสามารถขี่เขาได้เลยนะครับขี่แบบไม่ต้องมีอานเลยก็ได้นะ หรือว่าเราจะ craft อานก็ได้นะครับเพราะว่าอานเขาว่ามีความพิเศษอยู่เฮ้ยสีสวยวะน้อง สีส้มถือว่าสวยแล้วเนี่ย ว้าว โอเคเดี๋ยวพี่ทำสีส้มเพิ่มไปอีกนะครับให้มันสวยเด่นเพิ่มไปอีก นี่แน่ นี่นี่เป็นไงเฮ้ยสวยอะ สวยนะครับ แล้วก็อานของเขานะครับอย่างที่พี่บอกแหละ ว่าเราไม่ต้อง craft ใส่ก็ได้แต่ถ้า craft ใส่นะครับมันจะมีคุณสมบัติเป็นคกนะ เป็นคกนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย item ที่มีที่ทำได้เฉพาะม้านะครับมันจะเป็นบ่วงบาศอะน้องเดี๋ยวพี่จะพาใช้นะครับซึ่งมันใช้งานแบบงงๆอยู่เหมือนกัน อ่ามาดูครับมาดู นี่ตัวเขาจะเล็กกว่าม้ายูนิคอร์นนะครับ แล้วก็เล็กกว่าม้าไฟด้วย ถ้าเรียงตามลำดับมาเนาะ เนี่ยตัวนี้เดียวเอง ถ้าเกิดว่าเราดูเฉพาะตัวเขาตัวเดียวนะครับ มันจะดูแบบไม่เล็กนะ แต่พอมายืนด้วยกันนี่คือเล็กมากเลยอะ อ่ะขอยืมอันนะครับ ขอยืมอันนะครับ คุณม้าไฟ อ่าได้มาที่เลเวลสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม คุณสมบัติของเขานะครับ เขาก็ใช้งานได้เหมือนยูนิคอร์นอะ สามารถเตะสัตว์อื่นให้สลบได้นะครับ เออ นี่ประมาณนี้เลย อย่างเท่ อย่างเท่ ไป เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานเขาที่ map หิมะดีกว่า เอา raptor เหรอ raptor เหรอ มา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 จะไปไหน จะไปไหน พี่แหลกวะแหลกวะ ดีด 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 หลับไปแล้ววะ ใครหลับวะ ใครหลับวะเนี่ย raptor หลับแล้วทำไมมันเกาะได้อะเฮ้ย งงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันหลับแล้วทำไมมันกดพี่ได้วะ เนี่ยนะครับ ในตัวเขานะครับ นอกจากจะเป็นคกแล้วนะ เขายังมีไอ้ตัวนี้นะครับ lasso นะครับ lasso ก็คือบ่วงบาศเป็นคาวบอยอ่ะอู้วู้วู้วู้แล้วก็ว่างไปนะครับ มันจะไปแบบเกี่ยวสัตว์เข้ามาได้นะครับ ของที่ใช้ craft ก็นิดเดียวเองนะครับ ใช้เป็น thatch กับไฟเบอร์แค่นั้นเองอะไรพี่ craft ไปนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราอานอันนี้นะครับ ไปใส่ให้ยูนิคอร์นหรือว่าใส่ให้ม้าไฟอ่ะ มันจะไม่สามารถ craft ได้มีอยู่ในม้านะครับ ไอเทมนี้สามารถใช้ได้เฉพาะบนหลังม้าเท่านั้นนะครับ อ่าลองใช้ดูนะ เดี๋ยวพี่ใช้ให้ดู นี่ลองฮีฮีฮีเลยฮะ เนี่ยนะครับน้องเขาบอกว่า เราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยเนี่ย ลากสัตว์ที่สลบได้นะครับ อย่างนี้ กว้างไปดิปั๊บเอาทำไมไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรายชื่อให้นะครับ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่สามารถใช้บ่วงเนี้ยรัดได้นะครับ raptor ก็มีอยู่ในนั้นน่ะ แต่ที่พี่ทดสอบดูนะครับ มันใช้ไม่ได้อ่ะน้อง คือมันเกี่ยวกับสัตว์เป็นได้นะครับ สัตว์ที่ไม่ได้สลบอ่ะเอออย่างเช่นเดี๋ยวเกี่ยวหาเกี่ยวให้ดู แต่ถ้าสัตว์นั้นสลบนะครับ มันจะไม่สามารถแบบว่าเกี่ยวได้อ่ะ ไม่สามารถรัดได้อ่ะเนาะ งงเลยนะครับ แต่ถ้าสัตว์ตัวนั้นตายแล้วอ่ะ เราสามารถลากศพได้นะ ลากศพได้ แต่ถ้าหลับไม่ได้นะครับ กลับกันกับที่ ARK Wiki ที่เขาเขียนไว้อ่ะเขาบอกว่าสามารถลากสัตว์ที่สลบได้นะครับ เออ แต่ความจริงแล้วกลับไม่ได้งงเลย มีตัวไหนให้ลากนี่โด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 นะครับ ลองลากโดโดดูนะครับ เออ แบบนี้นะครับนี่ นี่เห็นปะ นี่นะครับ คือเขาเขียนไว้นะครับ ประมาณว่าแบบว่าให้ผู้เล่นสองคนนะครับ อีกคนหนึ่งรัดแบบนี้ไม่ให้สัตว์หนีนะครับ อีกคนหนึ่งก็ยิงให้เขาสลบประมาณนั้นนะ เออ แต่ว่าเวลาเราลากสัตว์แบบนี้เราจะไม่สามารถบังคับม้าได้นะครับ ม้ามันก็จะวิ่งตรงๆแบบนี้ไปเองเลยนะ มันจะเลี้ยวไม่ได้อะน้อง เนี่ย นี่กับนกเนี่ยจะดูนะ เอาได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะน้องได้ได้ได้ แล้วเกี่ยวนกแบบนี้นะครับ นกมันจะไม่บินหนีนะ แล้วให้เพื่อนอ่ะเป็นคนยิงนะครับ ถ้าเอาจริงๆเลยนะ ใช้โบล่ามันไม่ง่ายกว่าเหรอ อันนี้เอาเท่เฉยๆเนาะ นี่แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูดิว่านกมันจะบินหนีไหมลองลากไปดิ อ่า ลองลากมาดิ อ่ะ นกบินหนีไหม อยู่ไหนวะ ไม่น่าจะหนีนะ นี่ไม่หนีนะครับผมนกไม่บินไปไหนเลยนะ ตามรายชื่อที่พี่จะขึ้นให้เนี่ยแหละ คือมันจับเควกซอได้ด้วยนะพี่งงเลยเควกซอนะครับนกอาเจนทวิตนะครับจับหมาได้จับหมาป่าได้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาจับสัตว์เลี้ยงเราได้ไหม จับคิงคองได้ไหมลองดูดิ เฮ้ยแหลกว่ะ ไม่โอเคเลยว่ะ ต้องต้องย้ายสัตว์ไปไว้เกาะเสี้ยวพระจันทร์แล้วน้อง ปึ๊บเฮ้ยจับซีซ่าได้น้อง โอเคนะเนี่ย แล้วสัตว์ที่ถูกจับนะครับเขาจะไม่ตกใจนะเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาโดนบ่วงรัดอยู่นะครับ ซีซ่าตามมาลูกตามมา นี่นะครับผมซีซ่าก็กระเด้งตามมาเนาะ อ่ะอย่างอื่นอีกอะมีอะไรอีก แมงมุมเราได้ไหม อ่าแมงมุมได้ครับผมเอาไปจับแมงมุมได้ มีตัวอะไรให้จับอีกอะไม่มีแล้วนี่ หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับไปทดสอบความโหดเขาเรื่องของการเตะดีกว่าว่าเขาสามารถเตะตัวอะไรให้สลบได้บ้างนะครับไปเจอที่แมปหิมะดีกว่าเนาะ โอเคแล้วเจอกันเอาจริงๆนะน้องนะ พี่ว่าเขาอะ ดูสวยกว่าม้าไฟอีกนะ แถมมีประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่าม้าไฟนอกจากมีไว้เท่ๆแล้วก็เอาไว้อวดชาวบ้านแล้ว <laughs> ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะม้าไฟอะนะเพราะว่าม้าไฟส่วนใหญ่ได้มาจะเลเวลน้อยมากนะครับแต่ตัวนี้แบบว่าสวยอะดูดีสีสันนะครับพี่ได้มาเป็นสีส้มนะครับสีส้มมันหม่นแล้วพี่ก็ทำเป็นสีส้มให้มันสว่างขึ้นนะครับมันเลยดูสวยอะเนาะ สีสัน colorful มากเลยน้องอ่ะมาดูกันครับผมความสามารถนะฮะ มาที่ขอเตะหน่อย เลเวลอะไรเราอะเลเวลอะไรไม่ได้ดูนะฮะขอเตะหน่อยขอเตะหน่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เลเวลเก้าสิบนะครับดูดิมันสลบไหมสลบไหมเรียบร้อยไปครับหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยครับผมแมมมอสเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ครับผมเลเวลหกสิบครับแมมมอสเลเวลหกสิบใส่ไปดิใส่ไปดิ ใส่ไปดิ ไปไหนจะไปไหนจะหลับแล้วเหรอจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเรียบร้อยไปดิ ตัวนี้เลเวลร้อยหกสิบห้าครับน้องดูดิจะหลับไหม มามามา หลับซะลูกหลับซะ ตามบทมึงต้องหลับแมมมอส <laughs> ตามบทยังไงมึงต้องหลับอยู่แล้วนี่ครับหนีแล้วหนีแล้วน้องหนีแล้วหนีแล้ว ตามดิครับต้องตามนี่ฮะยังไงคุณต้องหลับครับหลับหลับไปหลับไปหลับไปดิ เอาไม่หลับวะ ดื้ออีกดื้ออีกดื้ออีก ตามลูกตามตาม ตามไปตามไปเรียบร้อยสิครับ เลเวลร้อยหกสิบห้าแล้วเป็นไง เอาน้องทีเล็กข้างหน้าครับทีเล็กเลเวลอะไร เลเวลร้อยยี่สิบนะครับหลับไหมดูดิ หลับไหมหลับไหม มามามาหลับไปลูกหลับไป หลับได้แล้วมึงอะ เหมือนเตะไม่โดนแล้วเนี่ยเลือดไม่ลดคือเตะไม่โดนนี่หว่า มาดิมาอยู่ไหน มามามา มามา กลัวที่ไหนแล้วครับกลัวที่ไหนนะฮะ เอาดิ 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 ครับผม เตะเข้าคางเลยฮะ เตะเข้าคางไปเลย อืม อืม เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หลับไปลูก ทีเล็กจ๋าหลับลูก <laughs> เหนื่อยแล้วเนี่ย เตะจนเหนื่อยแล้วน้อง เอาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เตะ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  ไม่ให้ไม่ให้หนีไม่ให้หนียังไงต้องหลับยังไงต้องหลับ จะไปไหนจะไปไหน ไม่ได้ครับเราต้องตามฮะ ไม่ยอมครับผมเหนื่อยก็ลากกันไปฮะ หมาป่ามาเสือกอีกแล้ว ตามครับตาม เฮ้ยหมาป่าอย่าเพิ่งดิ หมาป่าตามกัดตูดว่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง จะไปไหนเอาทีเล็กให้หลับก่อนน้อง ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมหลับหลับหลับไปดิ หลับไปดิ ขอร้องหลับเถอะ โอ้ยหลับไปแล้วน้อง <laughs> ควรจะหลับได้ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยเลย อะไรกันเนี่ยตรงนี้อะไรกันเนี่ยทีเล็กอีกแล้วเหรอ เอาสิวะเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวลสิบห้าโอ้ยกระจอกเกินมามาเตะเตะเตะ เตะเตะเตะ เอาสิวะเอาสิวะมามามา ร่วมวงด้วยคน ขอร่วมวงด้วยคนดิ อืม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  ทีเล็กตายไปแล้วน้องเลเวลสิบห้าเดี๋ยวคุณชาลีนะครับคุณชาลีจะหลับไหม เอาหนีหนีเอาไม่มันตายนี่หว่าโอเค โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> มากกว่านี้เดี๋ยวลูกพี่ตายนะครับสีสันแบบ colorful มากอะสวยเนาะโอเคครับผมคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้ม้าไฟก็มาจับม้าลายเป็นรางวัลปลอบใจและการ จี เอ็ม ก็ให้มานะครับ <laughs> โอเคลองไปจับกันดูนะครับผมไหนๆเขาก็มาแล้วนะนานๆมาทีนะครับกับม้าลายใน dungeon นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ